โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
เฝ้าทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ ยอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นะกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
จากการสำรวจของสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ พบว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา จังหวัดยะลาติดอยู่ใน สิบ อันดับของจังหวัดที่มีความยากจนมากที่สุดในประเทศ และปัญหาความยากจนได้ส่งผลโดยตรงต่อการขาดโอกาสทางการศึกษาของเด็กและเยาวชนอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่ที่จังหวัดยะลาแห่งนี้ กลับมีโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งที่โดดเด่นจนน่าประหลาดใจ เพราะแม้จะเป็นเพียงโรงเรียนในพื้นที่ชายขอบ แต่ที่นี่กลับมีห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ราคานับล้าน มีหลักสูตรคณิตศาสตร์แบบประเทศญี่ปุ่น มีห้องเรียน e-learning สื่อสารสองทางกับโรงเรียนชื่อดัง มีหลักสูตรวิทย์คณิตที่เข้มข้นสุดๆ โดยมีนักการศึกษาระดับประเทศเป็นที่ปรึกษาหลักสูตร และโรงเรียนแห่งนี้ยังมีการเรียนการสอนครอบคลุมทั้งสายสามัญ สายอาชีพ และศาสนา จึงไม่น่าแปลกใจที่ผลผลิตจะได้รับการยอมรับทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ แต่เชื่อหรือไม่ว่าความมหัศจรรย์นี้เกิดขึ้นในระยะเวลาเพียงไม่ถึง สิบ ปี โดยผู้นำหญิงแกร่ง แม่พิมพ์ ผู้ทุ่มเทและเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าเราสามารถเปลี่ยนโชคชะตาและสร้างอนาคตได้ด้วยการศึกษา โรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่า ปอเนาะตืองอ ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาให้แก่ชุมชนชายขอบ ในจังหวัดยะลาเรื่อยมา จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โรงเรียนได้รับผลกระทบในทุกด้าน ทำให้มีปัญหาด้านงบประมาณที่จะก่อสร้างอาคารเรียนและหอพักนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว ดอกเตอร์นาซอฟะ หยีวยา ผู้นำหญิงแห่งโรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยา ได้เขียนหนังสือกราบบังคมทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในฐานะองค์ประธานกรรมการ มูลนิธิชัยพัฒนา
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระเมตตาให้กับอุดมศาสตร์นะคะที่ให้ความช่วยเหลือโดยผ่านมูลนิธิชัยพัฒนาได้มาช่วยเหลือในเรื่องของสร้างอาคารเรียนทั้งหมดจนกระทั่งพระองค์ท่านเสด็จมาในครั้งแรกก็คือวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็เสด็จทอดพระเนตรอาคารที่ยังไม่แล้วเสร็จอะค่ะแล้วมีพระกระแสให้มีโครงการส่งเสริมวิชาชีพให้กับนักเรียนด้วยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการส่งเสริมวิชาชีพของโรงเรียนก็ได้เกิดขึ้นที่อุดมศาสตร์ เปิดอยู่สามอาชีพนั่นคือวิชาชีพตัดเย็บ วิชาชีพช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็วิชาชีพอาหารขนมอะค่ะ จากนั้นอาคารที่ทางมูลนิธิได้ก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็พระองค์ท่านได้เสด็จเยี่ยมครั้งที่สองวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้เสด็จเยี่ยมทอดพระเนตรอาคารเรียนแล้วทรงเปิดป้ายอาคารเรียนศรีอุดมแล้วก็มีพระกระแสว่าควรที่จะส่งเสริมในเรื่องของวิชาการด้วยดังนั้นมีโครงการต่อมาที่เกิดขึ้นหลังโครงการส่งเสริมอาชีพนั่นคือการเรียนการสอนระบบสองทาง two way หรือเราเรียกว่า e-learning อะค่ะที่ทางมูลนิธิได้ให้ความกรุณากับอุดมศาสตร์จัด เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ที่สงขลาค่ะก็ถือว่าเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งในภาคใต้ดังนั้นเมื่อทำ เอ็ม โอ ยู เด็กๆอุดมศาสตร์ก็สามารถที่จะเรียนกับมอวิทยานุสรณ์เป็นห้องเรียน e-learning ก็เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกอะค่ะหลังจากที่ได้เรียนไปนักเรียนเรียนม สี่ ม ห้า ม หก ในวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะ ก็นักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้นโดยที่ทางมูลนิธิอนุเคราะห์เรื่องของอุปกรณ์ไอทีทั้งหมดเลยเราจึงดีใจว่าเด็กได้รับโอกาสการพัฒนาในเรื่องคุณภาพการเรียนการสอนได้เกิดขึ้นที่อุดมศาสตร์อย่างช้าๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพอะค่ะโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยดังนั้นเมื่อเสด็จมาครั้งที่สามอะค่ะก็คือวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า ก็ปรากฏว่าเป็นที่ชื่นอกชื่นใจของบรรดาคุณครู และก็นักเรียนมากที่ได้รับเสด็จ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทำให้โรงเรียนเล็กๆแห่งนี้ เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลง จากโรงเรียนชายขอบ กลายเป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมสำหรับการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
ปี ห้าเก้า เช่นเดียวกันนะคะ ที่ทางมูลนิธิได้ประสานมาเพื่อที่จะทาบทามไปเรียนของนพย.ค่ะ ก็มองว่ามันคือโอกาสที่จะพัฒนาตนเองในการกลับมาบริหารงานโรงเรียนที่ทำอยู่ ก็เลยตอบรับโดยที่ไม่ได้ลังเลเลยอะค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ ที่มูลนิธิชัยพัฒนา
หลักสูตรผู้นำการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือ นพย.ที่ผู้นำหญิงแกร่งแห่งโรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยาพูดถึง เกิดจากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระราชกระแสให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดหลักสูตรนี้ขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ทางสังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนทำให้ประเทศชาติขาดภูมิคุ้มกัน โดยหลักสูตรผู้นำการพัฒนาอย่างยั่งยืน ได้น้อมนำหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นั่นคือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาเป็นกรอบในการจัดทำหลักสูตร เพื่อสร้างผู้นำคลื่นลูกใหม่ ที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ใช้ประโยชน์จากเครือข่าย และการบริหารจัดการ นำสังคมไปสู่การพัฒนาอย่างสมดุล และประโยชน์สุขที่ยั่งยืน อาจารย์นาซอฟะ หยีวยา ผู้อำนวยการโรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยา จังหวัดยะลา เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับการคัดเลือก จากทางมูลนิธิชัยพัฒนา ให้เข้าอบรมในหลักสูตรผู้นำการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับผู้เข้าอบรม จากหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชน อาจารย์ ผู้แทนจากสถาบันการศึกษา รวมถึงผู้แทนองค์กรเครือข่ายการพัฒนาต่างๆ รวม สามสิบหก ชีวิต เพื่อสร้างความหลากหลายและสมดุล เปิดโอกาสให้คนหลายกลุ่ม หลายแวดวง ได้มาทำความรู้จักและเรียนรู้ผ่านกิจกรรมร่วมกัน การเข้าร่วมอบรมในครั้งนั้น ทำให้อาจารย์นอซอฟะได้ตระหนักถึงความสำคัญของคำว่าผู้นำ ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนให้แก่โรงเรียน และมองเห็นวิธีการนั่นก็คือการสร้างเครือข่ายกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อความเปลี่ยนแปลงร่วมกัน
จากการที่ว่าได้ไปหาความรู้มาแล้วก็กลับมา อย่างหนึ่งที่อุดมศาสตร์เล็งเห็นถึงนั่นก็คือการพัฒนาเครือข่ายเราอยากจะพัฒนาเครือข่ายแล้วก็ สร้างโอกาสให้กับเด็กให้มากกว่าเดิมนั่นก็คือประการแรกเลยได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะก็ได้ความรู้จากนพย.นำนวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนคือนวัตกรรม Lesson Study แล้วก็วิธีการแบบเปิดทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนแล้วก็การพัฒนาการคิดในขั้นสูงเรานำแบบเรียนของญี่ปุ่นมาใช้ในวิชาคณิตศาสตร์ที่โรงเรียนประถมเรา
แค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ฟาราได้มาที่ฟาราแจกไปนะคะ ค่ะดิฉันนางสาวซาลิฮะฮะอียูนุค่ะรับผิดชอบสอนอยู่ชั้นป ห้า ค่ะเป็นวิชาคณิตศาสตร์โดยหลักๆนะคะแล้วก็ใช้วิธีการสอนแบบ โอ เอ แอล เอส ค่ะซึ่งเป็นกระบวนการสอน แบบญี่ปุ่นนะคะเป็นกระบวนการที่โยนคำถามให้นักเรียนทำแล้วก็ให้นักเรียนคิดแล้วครูก็จะนำมาสรุปท้ายๆค่ะ ก่อนหน้านั้นเราหาพื้นที่นั้นเราใช้สูตรไหนแล้ว คูณอ่าเอาอะไรคูณ ยาวคูณกว้างแต่วันนี้เขาให้พื้นที่มาแต่เขาให้ความยาวมาแต่เขาไม่ได้ให้ความกว้างแล้วเราจะหายังไงล่ะ เป็นสถานการณ์ปัญหาเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมอะค่ะแล้วก็จากนั้นคุณครูก็จะโยนคำสั่งไปค่ะก็จะเป็นเขียนประโยคสัญลักษณ์ส่วนคำสั่งที่สองก็คือให้นักเรียนลองคิดว่าถ้าประโยคสัญลักษณ์เป็นแบบนี้แล้วจะมีแนวคิดยังไงบ้างที่นักเรียนจะคิดวิธีการต่างๆที่นักเรียนคิดนะคะพอหลังจากที่เราโยนปัญหาโยนคำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูกับผู้ช่วยก็จะเดินเข้าไปดูว่า กลุ่มไหนหน้าที่คิดยังไงกลุ่มนี้คิดยังไงกลุ่มนี้คิดยังไงเราก็จะมีการดูทีละคนแล้วก็จะอ่านแนวคิดว่าอ๋ออันนี้นักเรียนคิดแบบนี้นะอันนี้นักเรียนคิดแบบนี้นะแต่จะไม่มีการบอกว่าอันนี้ผิดนะของเธอผิดนะถ้าเราบอกว่าเฮ้เธอผิดนะนักเรียนก็จะไม่กล้าคิดอีกต่อไปค่ะชอบตรงที่ว่านักเรียนนั้นจะไม่ไม่มีการปิดกั้นความคิดของตัวเองเลยค่ะว่าอ๋อตรงนี้คิดแบบนี้ถูกหรือเปล่านะใช่หรือเปล่านะผิดหรือเปล่านะกลัวกลัวไปหมดอันนี้ไม่มีเลยค่ะอันนี้คือนักเรียนก็จะค่อยๆคลายคลายความคิดของตัวเองออกมาค่ะทำให้แนวคิดมันก็จะจะได้หลากหลาย สิบสองหารสามสิบแปดจุดสี่ กลุ่มไหนที่ไม่ได้เขียนสิบสองหารสามสิบแปดจุดสี่บ้าง อ่าตอนนี้มีสองเสียงแล้วนะคะต่อไปก็สิบสองคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ต่อสิบสองคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ปรากฏว่าสิบสองคูณสองใส่ช่องไหนคะช่องสองหรือช่องสาม ช่องสองเลยนะช่องสองเหลือศูนย์ แล้วก็ยังไงต่อคะ ดึงศูนย์ลงมาด้วยอ่า โอเคนะคะอ่ะกลุ่มนี้ที่บอกว่า ได้สามสิบหกค่ะอ่ะแล้วก็ยังไงต่อลูก ใส่จุดทศนิยมตรงไหน อ่าตรงนี้ด้วยเช่นกัน บางครั้งอ่ะคุณครูเองยังไม่คาดคิดเลยค่ะว่าอ๋อ คำตอบของนักเรียนมันจะมีแบบนี้จริงด้วยอ๋ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือครั้งแรกที่เข้าไปสอนแล้วนักเรียนคิดออกมาแล้วแปลกอะไรแบบเนี้ยคือ ดีใจตื้นตันแล้วก็แบบ ประสบคิดว่าประสบความสำเร็จที่ว่านักเรียนนั้นสามารถคิดเองได้โดยที่ไม่จำเป็นให้ครูต้องบอกต้องอะไรค่ะ
เราเห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนนั่นคือนักเรียนกล้าคิดกล้าตอบกล้าแสดงออกและก็แสดงแนวความคิดของตัวเองเด็กมีความสุขในการเรียนคณิตศาสตร์ไม่ใช่สิ่งที่ยากสำหรับเขาอีกต่อไป ผลก็คือ เด็กรุ่นแรกที่เรียนสามปีตัวนี้สามารถที่จะสอบในมหนึ่งจบปหกไปแล้วเนี่ยสอบเข้ามหนึ่งเนี่ยในสาขาวิทย์คณิตได้เพิ่มมากขึ้น
นอกจากนี้ โรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยายังได้สร้างเครือข่ายกับสถาบันอาชีวศึกษาในจังหวัดยะลา เพื่อส่งนักเรียนไปเพิ่มพูนความรู้และทักษะด้านวิชาชีพให้เข้มข้นขึ้น
ก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับและก็การช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีทุกวันพุธเนี่ยจะมารับนักเรียนที่อุดมศาสตร์ไปเรียนที่วิทยาลัยการอาชีพนครยะลานักเรียนก็จะเลือกว่าจะไปเรียนอะไรบางคนชอบช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์เพราะว่าที่นี่มีแค่กลุ่มเดียวก็ไปเรียนเพิ่มที่โน่น
ถ้าเกิดว่าเรางัดขึ้นนี้คือมันผิดวิธีนะครับผิดวิธีก็คือกดลงอย่างเดียว
แล้วก็ไปเอาค้อนมาเคาะเคาะแกนนี้ออกแล้วดึงออกเลย อืม
บางคนอยากจะเรียนตัดเย็บเพราะว่ามีกลุ่มเดียวที่โรงเรียนก็ไปเรียนที่โน่น
อืม
ช่างตัดผมก็มีช่างซ่อมไฟฟ้าอีกหลายอาชีพอะค่ะประมาณหกอาชีพที่เด็กไปเรียนที่วิทยาลัยการอาชีพนครยะลาค่ะทุกวันพุธนี่คือการการที่เราสร้างเครือข่ายแล้วก็สร้างโอกาสทางการเรียนทางด้านอาชีพให้กับนักเรียน ก็หลังจากที่เราได้ไปเรียนมาของนพย.เรากลับมาพัฒนาเครือข่ายของเราต่างๆ ขอความร่วมมือจากหลายภาคส่วนทั้งเอกชนเองทั้งภาครัฐ เราได้รับการอนุเคราะห์จากคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้ให้การสนับสนุนห้องเรียนสเต็มให้กับเราหนึ่งห้องงบประมาณก็เป็นล้าน
ก็คือวันนี้เราก็ อาจจะมาต่อในบทเรียน robot จากคาบที่แล้วนะครับ
เด็กมีความสุขมากในการเรียนเพราะอะไรที่มันเป็นใหม่ๆเด็กรุ่นนี้ก็จะตอบรับได้ดีก็เป็นที่น่าชื่นใจว่าปีนี้งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติของภูมิภาคราชภัฏยะลาเราก็ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งในเรื่องของการเขียนโปรแกรม Scratch นะคะก็ดีใจแล้วก็ของม.ปลายเราก็ได้ชนะเลิศของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ก็เรื่องของการเขียนโปรแกรมเช่นเดียวกันนี่คือจุดเล็กๆที่ทำให้เรามองว่าในระดับมัธยมเนี่ยเราสามารถที่จะทำวิศวะตัวจิ๋วได้ในชั้นเรียนอย่างเงี้ยเตรียมให้เขาสักสามปีแล้วเขาก็สามารถที่จะไปต่อยอดในระดับอุดมศึกษาได้มันเป็นการดีมากๆ
เพื่อพัฒนาแผนการเรียนวิทย์คณิตให้เข้มข้นขึ้น โรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยาได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับนักการศึกษา โดยสร้างหลักสูตรวิทย์คณิตแบบเข้มข้น มุ่งสู่โอลิมปิกผ่านโปรแกรมเชนหรือห้องเรียนเพื่อการพัฒนาตัวเอง ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงนักเรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการในเวลาอันรวดเร็ว
เราก็เกิดเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะในในเรื่องของหลักสูตรที่วิทย์คณิตแบบเข้มมากขึ้นสาระวิชาที่เพิ่มหน่วยกิตมากขึ้นจากที่อุดมศาสตร์ยังไม่เคยมีในเรื่องของโอลิมปิกวิชาการนักเรียนที่สอบติดสอวน เราเริ่มมีในสองปีแรกที่เราเปิดนะคะก็นักเรียนสอบติดสอวนโครงการโอลิมปิกวิชาการเริ่มที่จะมีและก็เริ่มที่จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นในแต่ละปีจากการที่เราเปิดโปรแกรมหลายๆโปรแกรมหลายๆสาขาที่สอดคล้องกับบริบทนักเรียนทำให้โอกาสนักเรียนที่จะไปในสิ่งที่ตัวเองชอบมีมากขึ้น
ด้วยการสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างหลากหลายและเข้มข้น ทำให้โรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยามีศักยภาพไม่แพ้โรงเรียนในเมือง นักเรียนได้รับรางวัลในหลายเวที เช่น โครงงานสิ่งประดิษฐ์เพื่อให้เกษตรกรมุ่งสู่การเป็น Smart Farmer
ประเทศไทยของเราได้มีการเกษตรกรได้มีการปลูกผักและก็เลี้ยงปลาไปด้วย ซึ่งในการเลี้ยงปลาปลูกผักเนี่ยมันจะอยู่แยกระบบ แต่โครงงานของเราเนี่ยได้มีการเอาระบบเลี้ยงปลากับระบบปลูกผักเนี่ยมาอยู่ด้วยกันโดยการใช้ระบบอะควาโปนิก ซึ่งระบบอะควาโปนิกของเราเนี่ยได้มีความพิเศษที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือ ได้มีการเอาระบบ Arduino มาใช้ในการควบคุม เพื่อจะได้ลดเวลา ในการดูแลของเกษตรกร จุดเด่นของโครงงานเรานะครับ ไม่ต้องใช้เวลามาดูแล เราใช้แค่การปลูกผักครั้งเดียว เราก็ทิ้งไว้ได้เลย เพราะว่าเราจะสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ และอีกอย่างหนึ่งที่จุดเด่นของเราคือในระบบ Arduino ของเราได้มีระบบอัตโนมัติสองอย่างก็คือ หนึ่ง ระบบควบคุมไฟ แอล อี ดี อัตโนมัติ ก็คือสมมติว่าในวันฝนตก พืชจะไม่ไม่ได้รับแดดจากดวงอาทิตย์ ระบบจะเปิดจะสั่งการเปิดไฟ แอล อี ดี อัตโนมัติ เพื่อชดเชยแสงที่ได้จากดวงอาทิตย์พวกเราได้ไปแข่งมาก็คือที่ราชภัฏยะลาได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับในงานมหกรรมวิชาการของราชภัฏยะลาครับ งานที่สองนะครับที่ได้รางวัลก็งานวิชาการมอปัตตานีครับได้รางวัลชมเชยอันดับที่สี่ครับที่ผมภูมิใจมากที่สุดก็คือรางวัลที่เข้ารอบไปสู่รอบต่อไปของรอบชิงของมหาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับได้ไปแข่งต่อในกรุงเทพนะครับ
และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เมื่อโรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยามีความพร้อมในด้านการศึกษา ทำให้เด็กนักเรียนที่นี่ กล้าคิด กล้าฝัน และกล้าออกแบบอนาคตด้วยตัวของพวกเขาเอง
หนูอยากเรียนคณะเภสัชศาสตร์มหิดลค่ะมหาลัยมหิดลค่ะ ก็คือหนูชอบเคมีด้วย แล้วก็ การที่เราเป็นแพทย์อย่างเงี้ยมันก็เราได้ช่วยคนเนี่ยแล้วก็อยากให้แม่เห็นว่าเราทำได้
อยากไปเรียนต่อที่วิทยาลัยการเทคนิคที่ยะลาสาขา ช่างยนต์เลย เพราะว่าอุปกรณ์ที่บ้านมีแล้ว ถ้าเรียนจบปุ๊บค่อยไปเปิดร้านที่บ้านเลย
ผมอยากเรียนอยู่สองที่นะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะวิศวกรรมสาขาคอมพิวเตอร์ และก็มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
อินชาอัลลอฮ์นะครับถ้าหากว่าพระเจ้าทรงประสงค์ผมมีความคิดที่ว่าอยากจะเปิดโรงเรียนในสอนศาสนาเพราะว่าถ้าหากผมเปิดโรงเรียนได้จริงๆนักเรียนชอบสายไหนผมจะสนับสนุนเขาไปในทางที่ดีแล้วก็สนับสนุนในทางที่เขาถนัด
ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่ดี ด้วยโปรแกรมการสอนที่หลากหลายและเข้มข้น ทำให้โรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยา โรงเรียนชายขอบในจังหวัดที่ห่างไกล เริ่มได้รับการยอมรับจากคนทั่วไป
นั้นจาก สามสี่ ปีหลังเนี่ยปรากฏว่าเรามีกลุ่มเด็กที่มาจากนอกพื้นที่เยอะขึ้น ความหลากหลายของโปรแกรมก็เป็นตัวชูตัวหนึ่งที่ทำให้กลุ่มผู้ปกครองสนใจ นักเรียนสนใจที่อยากจะเข้ามา ตอนนี้ก็มีจากพัทยาก็มีนะคะ แล้วก็พัทลุงนะคะ จากภูเก็ตกระบี่ก็มาเริ่มที่จะมาจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปี
และนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยา โรงเรียนเล็กๆ แต่การศึกษามีคุณภาพที่ไม่แตกต่างจากโรงเรียนในเมือง มากกว่านั้นยังช่วยโอบอุ้มเด็กๆ ทุกชนชั้น ด้วยความหวังว่าการศึกษาจะช่วยลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นด้วยผู้นำหญิงแกร่งที่นำแนวคิดผู้นำการพัฒนาอย่างยั่งยืนมาปรับใช้ด้วยการสร้างเครือข่ายทางการศึกษาเพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และเพื่อยกระดับผู้คน ชุมชน สังคม ให้มีความยั่งยืน
จากการที่เราได้ไปเรียนมานะคะแล้วก็กลับมารู้สึกมุมมองของการจัดการศึกษาของเราเรารู้สึกเราเรากว้างขึ้นเรามองในเรื่องของการที่จะพัฒนาต่อไปเนี่ยอย่างไรได้ชัดขึ้นนะคะการที่จะทำให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จเนี่ยมันทำงานไม่ได้คนเดียวจะต้องไปลิงก์กับข้างนอกหน่วยงานทางการอาชีพหรือหน่วยงานทางการศึกษาทั้งภาครัฐเอกชนนั่นคือการสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาการศึกษาสามารถที่จะขจัดปัญหาได้เรื่องของความยากจนก็ดีในเรื่องของปัญหาความไม่สงบก็ดีอุดมศาสตร์เองเราจึงมองว่าการให้การศึกษาที่มีคุณภาพเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาในภูมิภาคในบริบทของชายแดนใต้ได้เราจะต้องเป็นโรงเรียนต้นแบบหลังจากที่ไปเรียนมาจะทำยังไงในเวลาสามปีเนี่ยให้ยกระดับคุณภาพการศึกษาให้ได้และตอนนี้เรากำลังใกล้ถึงละ อุดมศาสตร์เป็นหนึ่งในโรงเรียนพัฒนาเป็นโรงเรียนต้นแบบในหลายๆด้านในเรื่องของการบริหารงานการบริหารจัดการเป็นโรงเรียนต้นแบบในเรื่องของอาชีพของจังหวัดยะลาเราเราก็พยายามที่จะพัฒนาต่อไปอะค่ะที่จะขยับในเรื่องของทั้งผลสัมฤทธิ์นักเรียนและก็ทั้งคุณภาพชีวิตของนักเรียนด้วยไปพร้อมๆกันค่ะ
ก็นี่นะครับที่มาที่ไปนะครับเราผมคิดว่า ทั้งสามสิบหกท่านนั้น ก็รวมทำกิจกรรมอะไรกันแล้วท่านก็สามารถเอานำเอาปรัชญาคำสอนของพระของพระองค์นั้นไปแพร่ขยาย ในองค์กรของตัวเองแต่ละองค์กรด้วย นะครับก็ทำให้คำสอนของพระองค์ท่านได้แพร่ขยายกระจายไปตามกลุ่มเป้าหมายต่างๆเพื่อประโยชน์ส่วนรวมทั้งสิ้นนะครับเพื่อคำว่า มีมีตราเนี่ยตราของนพยหนึ่งเขาปักว่าคือคำว่าประโยชน์สุขก็หมายความว่าทุกสิ่งที่เราทำนั้นต้อง คิดตรองให้ดีแล้วก็มั่นใจว่ามันเกิดประโยชน์ นี่พอทำอะไรเกิดประโยชน์แล้วความสุขก็จะตามมา
Da-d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 a. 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 Da-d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 a. Da-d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 a. Da-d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 a.
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป
แล้วใจชื่นบาน